ครับสวัสดีนะครับวันนี้พบกับผมเซลล์จอห์นบริษัทโตโยต้าร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำรถ รถใหม่นะครับเพิ่งมีการเปิดตัวมาไม่นานนี้นะครับก็คือเป็นรุ่น Fortuner Leader G พลัส นะครับคือเดิมทีเนี่ยเขาจะมีการพัฒนานะครับมีการพัฒนามีการเพิ่มออปชันนะครับมีการเพิ่มออปชันเพิ่มรุ่นย่อยออกมาก็คือเฉพาะรุ่น Leader นะครับ Leader นะครับมี G G พลัส นะครับ G พลัส ก็คือคันนี้แหละนะครับแล้วก็ V แล้วก็แล้วก็ V เครื่องอ่าสอง สองพันแปดนะครับสองพันแปดเนาะนะนี่เป็นเรื่อง G พลัส นะครับโอเคเรามาดูกันนะครับว่า G พลัส นะครับเขามีการเพิ่มอะไรมาบ้างครับให้สังเกตที่กุญแจก่อนนะกุญแจเนี่ยมันจะมีปุ่มนะครับมีการเพิ่มปุ่ม เปิดประตูนะครับเปิดประตูด้านหลังได้ด้วยไฟฟ้านะครับคือเมื่อก่อนรุ่น G เนี่ยมันจะเวลาเปิดประตูด้านหลังมันจะใช้เมนนวลก็คือใช้มือในการควบคุมในการเปิดแต่รุ่นนี้สามารถที่จะเปิดด้วยรีโมทแบบไฟฟ้าได้นะครับโอเคมันมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับเรามาดูที่ จุดแรกเลยนะครับก็คือมีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับเหมือนกับรุ่น V เลยนะครับเหมือนกับรุ่น V เลยนะครับมีกล้องนะครับด้านหน้าด้านหลังแล้วก็หูกระจกมองข้างซ้ายขวานะครับ แล้วก็ล้อแม็กนะครับล้อแม็กมีการ เปลี่ยนลายใหม่นะครับก็คล้ายๆเดิมแหละนะครับเมื่อก่อนรุ่นรุ่น G นะมันจะเป็นโครเมียมแต่ตัวนี้นะครับมันจะเป็นเทารมดำนะครับเทารมดำเป็นขอบสิบแปดนะครับขอบสิบแปดเหมือนเดิมเนาะนะครับนะครับถ้าเห็นแบบนี้ก็คือเป็นรุ่น G พลัส นะครับ นะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ นะครับอ่าทีนี้ให้ดูบริเวณรอบๆคันนะครับถ้าสังเกตดูนะครับก็จะเหมือนอ่าลักษณะดีไซน์ไฟนะครับดีไซน์ไฟก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับเป็นลายสปอร์ตนะครับถ้าลายแบบอ่าแบบนี้นะครับเป็นลายสปอร์ตนะนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นทรงทรงเดียวกับรุ่นรุ่น G นั่นแหละนะครับแต่ว่าจุดที่พิเศษนะครับก็คือว่า อ่าจะมีการควบคุมประตูด้านหลังตัวนี้นะครับจะเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับ อ่านี่นะครับเวลาที่เราเรามากดปุ่มตัวนี้นะครับกดปุ่มอ่ามันก็จะ อ่าขึ้นเลยนะครับขึ้นเลยให้เราไปสังเกตที่อ่าโช้คนะครับโช้คเห็นไหมนะครับโช้คถ้าเป็นรุ่น G เนี่ยเมื่อก่อนโช้คมันจะเป็นขนาดเล็กนะครับมันจะเป็นขนาดเล็กแต่อันนี้มันจะเป็นโช้คขนาดใหญ่ซึ่งควบคุมไฟฟ้าแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้มีระบบการป้องกันการหนีบด้วยคือหมายความว่าไงถ้าเกิดว่ามีคนเนี่ยไปใช้ อ่าไปเก็บของอยู่แล้วมันมีคนไปกดรีโมทนะครับมีคนไปกดรีโมทแล้วประตูมันจะพับลงนะพอพับลงไปถูกคนนะครับไปถูกคนมันก็จะมีการ หยุดนะครับระบบประตูก็จะหยุดทำงานเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังผมจะมาทำให้ดูนะครับว่ามันหยุดแบบไหนหยุดอย่างไรนะครับคือมันมีการป้องกันการหนีบให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะเมื่อเราจะปิดเราก็กดรีโมทได้เลยนะครับกดรีโมทก็จะลงมาเลยนะครับเหมือนกับรุ่นอ่ารุ่น V เลยที่ราคา หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่น บาทนะนะครับก็คือ อ่าไม่ต้องถึงราคาล้านห้าหรอกล้านสี่แสนนะครับล้านสี่แสนนิดๆนะครับสี่แสนสามหมื่นนะครับก็ มีระบบ เปิดปิดด้วยไฟฟ้าสำหรับประตูด้านหลังนะครับอ่าผมจะให้ดูลักษณะรอบๆคันนะครับว่า ดูดีไหมนะครับดูดีดีไซน์สวยงามอย่างไรนะครับก็ชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูรอบๆคันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะดูรอบคันนะครับกระจกมองข้างนะครับมันจะมีมันจะมีระบบมุมเตือนมุมอับสายตาด้วยนะครับตัวนี้มันจะมีไฟสีส้มๆที่เป็นลักษณะรูปรถนะครับอยู่ติดกันนะครับคือหมายความว่าถ้าเกิดว่ามีรถจักรยานยนต์หรือมีรถมาขับมาใกล้รัศมีของเจ้าตัวรถ Leader G Plus ตัวนี้นะครับมันก็จะมีสัญญาณเตือนนะครับซึ่งมันจะทำให้อ่าให้ผู้ขับขี่นะครับเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่ ไปด้วยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ อ่านะครับเนี่ยผมจะให้ดูนะครับมันจะมีมันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่เขาเพิ่มมาให้นะมันจะมีออปมันจะมี option เพิ่มให้สองอย่างนะครับที่ติดอยู่ตรงกระจกบังลมหน้านะครับ คือหมายความว่ามันจะมีระบบนะครับระบบอะไรก็คือระบบเป็นระบบการเตือนก่อนการชนแล้วก็ระบบ ระบบแจ้งเตือนนะครับเวลาที่เราขับรถไปติดไฟแดงนะครับมันจะมีมันจะมี สัญญาณเตือนนะครับว่ารถคันข้างหน้ามีการขยับแล้วนะครับมีการขยับแล้วถ้าเกิดว่าเรายังไม่ขยับเราอาจจะติดโทรศัพท์หรือเราอาจจะลืมนะครับมันก็จะ มันก็จะมีการเตือนแจ้งให้เราทราบนะครับว่ารถคันข้างหน้า ได้มีการออกตัวไปแล้วเราก็ควรที่ออกตัวตามนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับไปดูกันพร้อมๆกันเลยครับผม เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่นะครับนะครับเรามีให้ตั้งแต่รุ่น G แล้วนะครับ G Plus ก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับนะครับประมาณนี้นะครับ ทีนี้ อ่าอย่างหนึ่งที่ผมอยากแนะนำเลยนะครับอย่างที่ผมอยากให้แนะนำก็คืออ่าเดี๋ยวผมเปิดกุญแจรถก่อนนะครับ ตัวหน้าจอตัวนี้นะครับเปิดขึ้นมาปุ๊บอ่ามันก็จะมีหน้าจอเพิ่มออกมาเป็นสองส่วนนะมีสองส่วนส่วนหนึ่งก็คือเป็นกล้องถอยหลังนะครับอีกส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆนะครับอันนี้เป็นกล้องถอยหลังเนาะ นะครับเป็นกล้องถอยหลังก็คือในเรื่องของความปลอดภัยนั่นแหละหมายความว่าเวลาที่เราขับรถไปจอดในที่แคบๆในห้างสรรพสินค้าหรือที่ไหนๆก็แล้วแต่นะครับที่มันมีลักษณะ อาจจะเกิดการเฉี่ยวชนได้นะครับตรงนี้มันจะช่วยมันจะช่วยเราได้นะครับแล้วก็มุมเล็กๆตัวนั้นนะครับก็จะเป็นมุมสามร้อยหกสิบองศานะครับซึ่งตรงนี้นะครับจะช่วยในเรื่อง การเพิ่มความปลอดภัยให้กับ คนที่เรารักคนที่ใช้รถคนที่ขับรถไปด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับที่ผมว่ามีเห็นไหมครับจุดแดงๆสองจุดนะครับที่มันจะเป็นจุดที่เป็นเพิ่มมาให้ในเรื่องของการเตือนก่อนการชนนะครับแล้วก็การเตือนนะครับมีรถคันข้างหน้ามีการขยับตัวมีการเคลื่อนตัวนะครับเวลาที่เราขับรถไปติดไฟแดงมันก็จะช่วยในเรื่องของการเตือนสติเรานะครับเพิ่มความปลอดภัยให้เราด้วยเราไม่ต้องรอให้ใครมาบีบแตรไล่เรานะครับเราก็เห็นนะครับสัญญาณตัวนี้เตือนแล้วก็ขับไปได้เลยนะครับ เพิ่มความปลอดภัยให้เราไปด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับรุ่นนี้นะครับมีการเพิ่มถุงลมนิรภัยมาให้เราถึงเจ็ดถุงนะครับนั่นหมายความว่าทางโตโยต้านะครับเขามีการใส่ใจกับคุณลูกค้าในเรื่องของความปลอดภัย เป็นอย่างมากเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็โอเค เหมือนเดิมนะครับ ด้านหลังก็เป็นเบาะเหมือนเดิมนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ไม่มีเบาะผ้านะ เบาะผ้าจะมีเฉพาะรุ่น G ไอ้รุ่น S นะครับ เป็นรุ่นเริ่มต้นเนาะนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของความปลอดภัย ถามว่ามีการเพิ่มราคาขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ ราคาก็มีการปรับเพิ่มขึ้นมานะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ออปชันฟังก์ชันก็ได้อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นะครับ ส่วนสีนะครับก็มีสีขาวขาวมุก